ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สังขารุเปกขาญาณนิเทศ ข้อ 127 การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของปุถุชน ของพระเสขะ และของท่านผู้ปราศจากราคะ เป็นอย่างเดียวกันอย่างไร ปุถุชนย่อมพิจารณาเห็นสังขารุเปกขา โดยความเป็นของไม่เที่ยงบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เป็นอนัตตาบ้าง แม้พระเสขะก็พิจารณาเห็นสังขารุเปกขา โดยความเป็นของไม่เที่ยงบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เป็นอนัตตาบ้าง แม้ท่านผู้ปราศจากราคะ ก็พิจารณาเห็นสังขารุเปกขา โดยความเป็นของไม่เที่ยงบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เป็นอนัตตาบ้าง การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของปุถุชน ของพระเสขะ และของท่านผู้ปราศจากราคะ เป็นอย่างเดียวกัน โดยสภาพการพิจารณาอย่างนี้
ขณะที่ปัญญาเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตได้ชื่อว่าเป็นการน้อมจิตไป คือเกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรมตามความเป็นจริงของนามรูปที่กำลังเกิดดับทุกๆขณะ ซึ่งเป็นไปเสมอกันทุกๆนามรูปที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเมื่อดับไปแล้วย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วย่อมว่างเปล่า คือด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา การเกิดขึ้นและดับไปของนามรูป เมื่อดับไปแล้วย่อมไม่เหลืออยู่ย่อมว่างเปล่าเหมือนกับคนที่ตายแล้วไม่เหลืออยู่ย่อมว่างเปล่า เหมือนกับไฟที่ดับแล้วย่อมไม่เหลืออยู่ย่อมว่างเปล่า ก่อนที่นามรูปจะเกิดขึ้นก็ยังไม่มีนามรูป เมื่อนามรูปเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เมื่อดับไปแล้วย่อมว่างเปล่าย่อมไม่มี การรู้สภาวธรรมตามความเป็นจริงว่าเป็นเช่นนั้นคือนามรูปไม่เหลืออยู่ย่อมว่างเปล่า เนื่องจากเกิดขึ้นและดับไปเรียกว่าอนิจจัง เมื่อเกิดขึ้นและดับไปแล้วไม่เหลืออยู่แล้วย่อมไม่คงที่อยู่อย่างเก่าเรียกว่าทุกขัง คือสภาพที่ถูกบีบคั้นและเบียดเบียนด้วยการเกิดและการดับอยู่ตลอดเวลา ทั้งในขณะที่เห็นขณะที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ นามรูปเมื่อเกิดขึ้นทำกิจย่อมดับไปไม่เหลืออยู่ เมื่อไม่เหลืออยู่ย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อไม่เหลืออยู่ เมื่อแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว เมื่อไม่มีอยู่แล้ว เมื่อหมดไปแล้ว เมื่อหายไปแล้ว สิ้นไปแล้ว จะเป็นอัตตาตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ สภาพเช่นนั้นจึงเรียกว่าเป็นอนัตตา ความเป็นอนัตตาคือเป็นสภาวะธรรมที่เป็นจริงทุกๆขณะที่เกิดขึ้นและดับไปของนามรูป ไม่ว่าจะเป็นขณะใดก็ตาม ทุกๆขณะที่เกิดขึ้นนั้นย่อมเป็นเช่นนั้น คือย่อมเป็นธรรมะ เป็นสภาวะธรรมที่เป็นจริงเช่นนั้น แม้ไม่เรียกชื่อว่าอนิจจังคือเกิดดับ แม้ไม่เรียกว่าทุกขังคือสภาพที่ถูกบีบคั้นและเบียดเบียนไม่ให้คงที่อย่างเก่า เนื่องจากไม่มีนามรูปเหลืออยู่แล้ว เพราะเกิดและดับแล้วนั้น แม้ไม่เรียกว่านามรูปนั้นเป็นอนัตตา ก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน เนื่องจากว่างเปล่า เนื่องจากแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว เนื่องจากไม่มีนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไปแล้วนั้นยังคงที่อยู่อย่างเก่า จึงเป็นความว่างเปล่าประดุจอากาศ ซึ่งเป็นสภาวะที่เป็นจริงเช่นนั้นที่เรียกว่าสภาวะธรรม และเป็นไปในทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ในทุกๆทาง และเป็นไปกับทุกๆนามรูปที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปย่อมเป็นเช่นนั้น ย่อมเสมอเหมือนกันหมดเช่นนั้น ซึ่งเรียกว่าเป็นสามัญลักษณะ คือความเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา แต่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น เป็นชื่อของธรรมะ ไม่ใช่สภาวะที่เป็นจริง ความเป็นอนิจจังก็เป็นชื่อเป็นสมมุติ ความเป็นทุกขะหรือทุกขังหรืออนัตตาก็เป็นชื่อเป็นสมมุติ แต่สภาวะที่เกิดและดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่า เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนั้น ก็คือนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไป เกิดขึ้นและดับไป เมื่อดับไปแล้วย่อมไม่เหลืออยู่ เมื่อไม่เหลืออยู่ย่อมไม่คงที่อย่างเก่าและเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน สภาวะที่เป็นเช่นนั้นเป็นสภาวะธรรมที่เป็นจริง แม้ไม่เรียกชื่ออย่างนั้นก็เป็นเช่นนั้น สภาวะธรรมที่เป็นจริงนั้นถูกห่อหุ้มด้วยสมมุติสัจจะคือด้วยชื่อของธรรมะ เป็นสมมุติสัจจะ เป็นจริงโดยสมมุติที่ใช้เรียกกันเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจสภาวะที่เป็นจริงที่ชื่อของธรรมะที่เป็นสมมุติสัจจะนั้นห่อหุ้มอยู่ เมื่อรู้และเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ คือรู้ว่าสมมุติเป็นสมมุติก็เป็นวิมุตติคือหลุดพ้นจากความไม่รู้ได้ การพิจารณาบ่อยๆเนืองๆในนามรูปที่เกิดขึ้นและดับไป ทั้งในขณะที่เห็นขณะที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งเป็นไปทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ซึ่งเป็นของว่างเปล่าเนื่องจากเกิดและดับ เมื่อดับแล้วก็ไม่เหลืออยู่ เมื่อไม่เหลืออยู่แล้วย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อดับแล้วไม่มีนามรูปเหลืออยู่แล้ว แปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วย่อมไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคล เป็นสภาวะที่ว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขา คือไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นนอกจากความว่างเปล่า เนื่องจากเป็นสภาวะธรรมเช่นนั้นทุกๆขณะซึ่งเป็นจริง การพิจารณาบ่อยๆเนืองๆให้เกิดปัญญาคือความรอบรู้หรือรู้รอบในทุกๆขณะที่นามรูปเกิดขึ้น ว่าล้วนแต่เป็นธรรมะเช่นนั้น ล้วนแต่เป็นความว่างเปล่าจากความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน ล้วนแต่เป็นอนัตตาเพราะไม่คงที่อย่างเก่า เนื่องจากถูกบีบคั้นและเบียดเบียนด้วยการเกิดและดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้วไม่มีแล้วนั้น อนุปัสสนาคือการพิจารณาบ่อยๆเนืองๆในความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาของนามรูป เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริงนี้ ก็เป็นปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือเป็นมรรคเป็นทางดับอวิชชาคือความไม่รู้ที่เกิดขึ้นปกปิด ความจริงคือปกปิดสภาวะธรรม ความเข้าใจถูกความเห็นถูกหรือปัญญาคือสภาพที่รู้ทั่วในทุกๆทางในขณะที่เกิดขึ้นของนามรูป ซึ่งเป็นไปอยู่ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจนั้น เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นมรรคหรือเป็นสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาเจตสิกนั่นเองเกิดขึ้น รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง คือรู้ทุกข์ได้แก่การเกิดและการดับที่นามกายและรูปกายของเรานี้ รู้เหตุแห่งทุกข์คือไม่รู้ว่ารูปกายและนามกายของเราทุกๆขณะนี้เกิดขึ้นและดับไป เมื่อไม่รู้สภาวธรรมตามความเป็นจริงเช่นนั้น จึงยึดมั่นถือมั่นในนามธรรมและรูปธรรม ในทุกๆขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ว่าเป็นเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเราลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด เกิดความยินดีพอใจในอารมณ์ที่ปรากฏ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ด้วยความติดข้องต้องการด้วยความเป็นเรา ด้วยความเป็นของของเราเนื่องด้วยตัวตนของเรา โลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นที่เรียกว่ากิเลสกามก็ดี ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกามตัณหาก็ดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นภวตัณหาด้วยความติดข้องด้วยความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลก็ดี เมื่อเป็นเราแล้วเป็นของของเราแล้วเป็นตัวตนของเราแล้ว ก็ต้องการให้เที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตาตัวตน เป็นสิ่งที่ยั่งยืนไม่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อเป็นของเราเป็นตัวตนของเราแล้วก็ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่อยากเศร้าโศกไม่อยากเสียใจพิไรลำพันธ์ ไม่อยากทุกข์กายไม่อยากทุกข์ใจ จึงเกิดการยึดมั่นถือมั่น กระทำทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมด้วยความเป็นเรา เป็นของของเราเนื่องด้วยตัวตนของเรา อกุศลวิบากที่เกิดขึ้นก็ดีกุศลวิบากที่เกิดขึ้นก็ดี ก็เป็นเหตุทำให้เกิดแก่และตาย ในสุคติและทุคติ ทั้งในส่วนของกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิและอรูปาวจรภูมิ เมื่อเกิดแล้วก็ต้องตาย ตายแล้วก็ต้องเกิดอีกไม่มีที่สิ้นสุด ทางดับทุกข์ในวัฏฏะคือไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่และไม่ต้องตายอีก ก็คือดับอวิชชาคือความไม่รู้นั้น ข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์คือดับความเกิดความแก่และความตายนั้น เรียกว่ามรรคหรือทาง เรียกอย่างหนึ่งว่าสัมมาทิฏฐิ นั่นก็คือ ปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นรู้ขณะนี้ว่า มีทั้งเกิดทั้งแก่และตาย คือเกิดและดับทุกๆขณะทุกๆทาง คือทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ในขณะที่เห็นขณะที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ล้วนแต่เป็นการเกิดขึ้นและดับไปแปรเปลี่ยนไปและว่างเปล่าจากความเป็นอัตตาตัวตนว่างเปล่าจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้น คือรู้ว่านามรูปที่กายของเรานี้ ไม่ใช่ของเราเนื่องจากเกิดขึ้นและดับไปทุกๆขณะคือทั้งเกิดทั้งแก่และตาย ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาวธรรมที่เป็นจริง เป็นสภาวธรรมที่ไม่มีชื่อเป็นสภาวธรรมที่ว่างเปล่าจากนามรูปเป็นสภาวะที่ว่างเปล่าจากความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน เมื่อปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นนี้ก็ดับความไม่รู้คือดับอวิชชาความไม่รู้นั้นให้หมดไปตามลำดับ เมื่อความรู้เกิดขึ้นความไม่รู้ความไม่เข้าใจหรือว่าอวิชชานั้นก็ดับไปตามลำดับของความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้น จากโลกิยปัญญาจนถึงโลกุตตรปัญญา ซึ่งโลกิยปัญญานั้นเกิดขึ้นกับปุถุชน ยังไม่สามารถดับอวิชชาคือความไม่รู้นั้นได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งเป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูกเริ่มจากความรู้ความเข้าใจจากการฟังการพิจารณาไตร่ตรอง จนมีความเข้าใจแก่กล้าตามลำดับ สติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงซึ่งเป็นไปในทุกๆขณะทุกๆทางในขณะที่เกิดขึ้นและดับไป จนรู้แจ้งและเห็นจริงในนามรูปตามลำดับตามลำดับที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ จากนามรูปปริเฉทญาณจนถึง สังขารุเปกขาญาณ ซึ่งเป็นความรู้ความเข้าใจ ไม่สามารถดับกิเลสได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่เป็นเพียงการดับกิเลสได้ชั่วขณะ หรือเป็นการข่มกิเลสไว้ไม่ให้เกิดขึ้นในขณะที่วิปัสสนาญาณนั้นๆเกิดขึ้นอยู่ ยังไม่ดับไป เมื่อสังขารุเปกขาญาณเกิดขึ้นมีกำลังแก่กล้าอย่างลงสู่อริยสัจ เป็นสัจจานุโลมิกญาณ คืออนุโลมญาณเกิดขึ้น เมื่ออนุโลมญาณเกิดขึ้นและดับไป โคตรภูญาณซึ่งเป็นปัญญาข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระอริยบุคคลเกิดขึ้นมีนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อโคตรภูญาณเกิดขึ้นและดับไป มรรคญาณคือโสดาปัตติมรรคก็เกิดขึ้น ทำการดับสักยทิฏฐิคือความเห็นผิดว่ากายนี้เป็นตัวตนของเราได้ ดับความสงสัยในสภาพธรรมได้ ดับศีลพัตตปรามาสคือการยึดมั่นถือมั่น ดับข้อวัดปฏิบัติหรือกฎเกณฑ์ซึ่งผิดลงได้ เมื่อโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นและดับไปโสดาปัตติผลก็เกิดขึ้นทำกิจดับความเห็นผิด ดับ ความสงสัยในสภาพธรรมและดับศีลพัตตปรามาสได้อย่างเด็ดขาดแล้ว มรรคญาณคือโสดาปัตติมรรคที่เกิดขึ้นนี้และโสดาปัตติผลที่เกิดขึ้นตามลำดับ ต่อจากโสดาปัตติมรรคนั้นก็ดี ได้ชื่อว่าเป็นโลกุตตรปัญญาหรือโลกุตตรกุศล แต่ก็ยังไม่สามารถดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้น จากโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสู่สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคและอนาคามิผล แม้จะเป็นโลกุตตรปัญญาคือโลกุตตรกุศลหรือโลกุตตรมรรคก็ตาม พระอริยบุคคลทั้งสามระดับนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระเสขะ พระอริยบุคคลทั้งสามระดับนี้ก็ยังชื่อว่าเป็นผู้ที่ต้องศึกษาเพื่อการบรรลุมรรคผลที่สูงขึ้นไปตามลำดับ ดังนั้น ท่านจึงยังมีการน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาของนามรูป ส่วนพระเสขะคือพระอรหันต์ผู้ปราศจากราคะเพราะดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้นแล้ว อรหัตมรรคญาณคือโลกุตตรปัญญาที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นการประจักษ์แจ้งในสังขารุเปกขาตามความเป็นจริง จิตหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง เพราะดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้นแล้วโดยไม่เหลือ ดังนั้นปัญญาคือสัมมาทิฏฐิ ทั้งที่เป็นโลกิยะสัมมาทิฏฐิ ทั้งที่เป็นโลกุตละสัมมาทิฏฐิ ทั้งในส่วนของพระเสขบุคคล ทั้งพระอริยบุคคลเบื้องต้นทั้งสาม คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามี ทั้งในส่วนของพระอเสขบุคคล ผู้ที่ปราศจากราคะแล้ว ก็เป็นอย่างเดียวกันโดยสภาพแห่งการพิจารณา สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สังขารุเปกขาญาณนิเทศ 127 คำว่า โดยความเป็นของไม่เที่ยง ได้แก่ ชื่อว่าโดยความไม่เที่ยง เพราะอาจว่ามีแล้วไม่มี เพราะมีความไม่เที่ยงเป็นที่สุด และเพราะความมีเบื้องต้นและความมีที่สุด คำว่า โดยความเป็นทุกข์ ได้แก่ ชื่อว่าโดยความเป็นทุกข์ เพราะอาจว่า บีบคั้นบ่อยๆ เพราะบีบคั้นด้วยความเกิดและความเสื่อม และเพราะเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ คำว่า โดยความเป็นอนัตตา ได้แก่ ชื่อว่า โดยความเป็นอนัตตา เพราะอาจว่าไม่เป็นไปในอำนาจ เพราะเป็นไปเนื่องด้วยปัจจัย และเพราะไม่มีเจ้าของ ไม่มีผู้อาศัยอยู่ ไม่มีผู้ทำ และไม่มีผู้เสวย คำว่า โดยสภาพแห่งการพิจารณา ได้แก่ โดยสภาพแห่งการตามพิจารณาเห็น โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้น